เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
คิดจะทำอะไรอะฮะ
น้ำพริกกุ้งเสียบ
เจ้านั่นหรือว่า ที่จะเอาส่วนที่พวกเราไม่ได้ใช้
เสร็จแล้วมาดูกันมีอะไรมั่ง มีดีปลีสด หัวหอม หัวเทียม ส้มนาว น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย และเคย เริ่มจากใส่หัวเทียมไทยหัวเล็กๆ
น้องทอง2 เดือนพี่บ่าว
ใส่ดีปลีสดสวนดอกเล็กๆ ใส่น้ำตาลปี๊บอย่างดีที่ทำจากน้ำตาลมะพร้าว แล้วใส่น้ำตาลทรายเพื่อเพิ่มความหวานให้กลมกล่อม ใส่เคยย่างน้ำซุปอย่างดี แล้วก็ค่อยๆตำ เมื่อตัดหนวดเสร็จแล้วก็มาเสียบกุ้ง เสียบกุ้งเสร็จแล้วเราไปพม่ากัน ไปย่างกุ้ง
ปาเนียงเธอบ่าวปาเนียงส่งข้าว
ถึงเวลากินน้ำพริกกุ้งเสียบแล้วครับพี่น้อง
ปาเนียงบอกจะ กลับมา เมื่อพ่อรู้ว่าแม่ท้องลูกยา
แต่ว่าก่อนจะกินอันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆ ไม่ว่าจะเปิดมือหรือว่ากินช้อน ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็
ให้ฟัง
เช็ดให้แห้ง จำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดี ข้าวเกรียบตะวันกินกับอะไรก็อร่อยต้องลอง อร่อย